คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับผมไกรโชคอรุณไพโรจน์กุลนักการทูตชำนาญการพิเศษครับ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะ รายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุลม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation ค่ะแล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะค่ะวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะคะดิฉันนั่งอยู่กับคุณไกรโชคค่ะอยากจะรบกวนคุณไกรโชคแนะนำตัวเองให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับเอ่อผมเป็นนักการทูตชำนาญการพิเศษนะครับอยู่ที่กองความร่วมมือด้านทุนนะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายความร่วมมือด้านการวิจัย
ค่ะ
ทุนการศึกษาต่างประเทศและอาสาสมัครต่างประเทศครับผมเพิ่งกลับจากประจำการที่กรุงธากา
อืม ค่ะ
นะเอ่อสทณกรุงธากาประเทศบังคลาเทศครับ
กลุ่ม ค่ะโอ้
ก็เพิ่งมาทำงานได้สักประมาณสามเดือน
สามเดือนเองเนาะ
ครับครับ
<laughs> สามเดือนก็มารับงานใหญ่ในวันนี้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ทุกๆท่านอาจจะดูแปลกตานิดนึงค่ะว่าด้านหลังของคุณไกรโชคเป็นธงชาติไทยด้านหลังของยุจะเป็นธงชาติของประเทศญี่ปุ่นค่ะวันนี้เรามีพิธีอะไรอะคะคุณไกรโชคคะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
ครับเอ่อเมื่อเช้านี้นะครับเรามีพิธีส่งมอบอาสาสมัครญี่ปุ่นให้แก่หน่วยงานไทย นะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยมีความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากครบรอบวาระ สี่สิบ ปีของการดำเนินโครงการดังกล่าวในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยพิธีเมื่อเช้านี้ก็ ถือว่าเป็นการฉลอง วาระ สี่สิบ ปีนี้ไปไปในตัวด้วยครับ
ค่ะ แล้วเมื่อเช้านี้เนี่ยค่ะมีอาสาสมัครที่เราได้มีการส่งมอบกันทั้งหมดกี่คนนะคะ
ครับสำหรับเมื่อเช้านี้นะครับก็มีกลุ่มอาสาสมัครชุดใหม่นะฮะที่เพิ่งเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อเดือนที่แล้วนี้เองนะครับทั้งหมด เจ็ด คน
เจ็ดคนโอ้ค่ะเจ็ดคนนี้ที่เข้ามาทำงานในด้านไหนบ้างอะคะ
ครับ ครับ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะครับกลุ่มแรก ทำงานทางด้านการสอนภาษาญี่ปุ่น
อืมค่ะ
นะครับมีทั้งหมด สี่ คน
สี่คนค่ะ
นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยทำงาน ทางด้านการศึกษาพิเศษมีอยู่สองคนคำว่าการศึกษาพิเศษนี่หมายถึง การสอน บุคคลที่มี ความบกพร่องหรือความ ทุพพลภาพ นะครับ ทางกายเช่น
ค่ะ
พิการทางสายตานะพิการทางการได้ยินหรือว่าทางทางทางสมอง นะครับ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยมีอยู่หนึ่งคนนะครับก็จะเป็นอาสาสมัครที่มาทำงานทางด้าน Information Communication Technology
ค่ะ
ครับ
งั้นจะขออนุญาตนิดนึงค่ะว่าให้เล่าบรรยากาศของเมื่อเช้านิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะมีใครมาเป็นประธานในการส่งมอบหรือว่ารับมอบต่างๆนานาค่ะ
ครับเมื่อเช้านี้นะครับอนอกจากตัวอาสาสมัครญี่ปุ่นทั้งเจ็ดคนแล้วก็จะมีหน่วยงานไทยที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับอาสาสมัค
ค่ะ
รเหล่านี้ไปทำงาน นะครับก็จะส่งผู้แทนมาร่วมแล้วก็จะมีผู้แทนจากสพท.ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของโรงเรียนแล้วก็สถาบัน เหล่านี้มานะครับนอกจากนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ยังมีท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานร่วมฝ่ายไทย
อืมค่ะ
เช้านี้แล้วก็มี มิสเตอร์โอบะอัครราชทูตนะครับจากสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยก็เป็นประธานของฝ่ายญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับมี
ค่ะ
Chief Representative ขององค์การ TICA แห่งประเทศไทย
อืมมาร่วมด้วย
นะฮะซึ่ง มาร่วมด้วยซึ่งเกี่ยวข้องกับ กับกับงาน กับงานนี้โดยตรง
ค่ะ
ครับ
เห็นบรรยากาศเมื่อเช้านี้แบบมีหน่วยงานต่างๆมา เขาเรียกว่าเตรียมรับมอบด้วยถูกไหมคะค่ะและในขณะเดียวกันเห็นมีทาง
ครับครับครับ
เขาเรียกว่าเป็นอาสาสมัครญี่ปุ่นเนาะก็ได้มีการแนะนำตัวเป็นภาษาไทยด้วยเราลองไปชมคลิปกันสักนิดดีไหมคะว่าเขาได้มีการแนะนำตัวอะไรยังไงบ้างนะคะค่ะขอเชิญติดตามรับชมเลยค่ะ
ครับ ครับ
โรงเรียนเด็กพิเศษต่างหูจังหวัดนครปฐมผมอยากจำภาษาไทยและภาษาพูดไทยได้เร็วๆ ครั้ง ครั้งนี้ ผมมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สี่ สิบสองปีที่แล้วผมเริ่มไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอริกา นามสกุลมัตสึอิ มีชื่อเล่นตันตะวัน ดิฉันมาจากจังหวัดโอซาก้า ที่โอซาก้าก็มีอาหารอร่อยเยอะๆ เช่น ทาโกยากิ โอโคโนมิยากิ แล้วก็คุชิคัตสึ
ไปอยู่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออายา นามสกุลคาวากุจิค่ะ มาจากจังหวัดคาโกชิมะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อชินิจินามสกุลโคตาครับ ผมจะผมมาจาก จังหวัดไซตามะที่ญี่ปุ่น ที่เดียวกันคุณจิโร่ ผมจะไปนครราชสีมา เป็นสอนภาษาญี่ปุ่น
ค่ะโหเมื่อสักครู่นี้อาสาสมัครพูดไทยชัดมากเลยนะคะ
ครับใช่ครับ
อย่างนี้แสดงว่าก่อนจะมานี่ได้มีการเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมให้กับอาสาสมัครด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับแน่นอนครับเอ่อ TICA สำนักงานใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ก็จะจัดเอ่ออบรมเอ่อเตรียมความพร้อมให้กับอาสาสมัคร
อืม
นะครับทั้งทางด้านภาษาไทย
ภาษาไทย
แล้วก็เอ่อเอ่อวัฒนธรรมในเบื้องต้นนะฮะก่อนเดินทางมานะครับใช้เวลาอบรมเนี่ยประมาณเจ็ดสิบวัน
ค่ะ อือหือ
นะหรือสองเดือนกับอีกสิบวัน
โอ้ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ
นะครับครับ พอมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยพอมาถึง เอ่อเมืองไทยแล้วเขาก็ต้องเข้ารับการอบรมอีกครั้งหนึ่งนะครับจากเอ่อ สำนักงาน TICA ประจำประเทศไทยนะครับประมาณเอ่อสี่สัปดาห์
ประเทศไทยอืม ค่ะ
นะครับก็จะเป็นการอบรมภาษาไทยเพิ่มเติม นะครับรวมทั้งเอ่อปฐมนิเทศทั่วไป
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยถึงเอ่อ เข้าไปปฏิบัติงานตามพื้นที่ต่างๆ
ค่ะทีนี้ไปปฏิบัติงานตามพื้นที่ต่างๆนี่คือก็ไปในส่วนของสพฐนี่ไปจังหวัดอะไรบ้างอะคะพอยกตัวอย่างได้ไหม
ครับสำหรับ ครับครับสำหรับเอ่ออาสาสมัครชุดนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะไปทำงานอยู่ตามโรงเรียนต่างๆในส่วนภูมิภาคนะครับส่วนใหญ่ในรอบในรอบนี้นะครับก็จะเป็นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม ค่ะ ค่ะ
เช่นเอ่อมุกดาหารนครราชสีมา
ค่ะ
อุบลราชธานีนะครับแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งฮะก็ประจำอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมฮะที่สถาบันเอ่อเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋ออยู่กรุงเทพค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ที่ จังหวัดใกล้เคียงคือปทุมธานี
ปทุมธานีโห
ครับ
แสดงว่าก็ต้องมาทำความคุ้นเคยกับวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะเพราะเห็นน้องๆเขาก็สวัสดียกมือไหว้สวยงามกันทุกคนเลยแล้วก็พูดได้ชัดมากเลย
ครับ ครับครับ ครับครับบางคนพูดพูดได้ชัดทีเดียวนะครับ
โหเพิ่ง ใช่ โห
ครับมีความพยายาม
ฟังดูแล้วก็ ใช่สามารถอยู่ในประเทศไทยเราได้เลยนะคะพูดพูดจาภาษาไทยได้ค่อนข้างชัดแบบนี้ค่ะทีนี้พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยหน่วยงานอื่นๆเนี่ยอาจจะสนใจว่าเอ๊ะแล้วจะทำอย่างไรที่เขาถึงจะได้อาสาสมัครลักษณะแบบนี้บ้างคะเขาต้องติดต่อผ่านใครอะไรยังไงอะคะ
ฮะ ครับ ครับ ครับคือในแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ
เอ่อทาง TICA นะครับก็มีนโยบายในการส่งอาสาสมัครเอ่อญี่ปุ่นเข้ามาทำงานในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับอาจจะเอ่อชะลอไปช่วงหนึ่งคือช่วงเมื่อปีที่แล้วที่ที่เกิดสถานการณ์โควิด
ค่ะ อืม ค่ะ โควิด
นะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเอ่อเอ่อดำเนินโครงการอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับในแต่ละปีเนี่ยทาง TICA จะส่งอาสาสมัครเข้ามาทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับกลุ่มนี้เป็นของปีงบประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืมค่ะ
นะครับ สองพัน นะฮะกลุ่มนี้นะครับก็จะมีอีกสองกลุ่มทยอยกันเข้ามา
เข้ามา
ครับ
อืม
สำหรับขั้นตอนการขออาสาสมัครนะครับของหน่วยงานไทยทาง TICA จะมีหนังสือแจ้งเวียนไปตามถึงกระทรวงต่างๆนะครับที่เป็นต้นสังกัดจากนั้นเนี่ยกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็จะ
ค่ะ
ส่งเรื่องไปยังหน่วยงานภายใต้สังกัดของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับอย่างกรณีนี้เราทำถึงกระทรวงศึกษาธิการนะครับเขาก็จะไปส่งลูกต่อให้กับสพทสพทก็จะไปส่งลูกต่อให้กับโรงเรียน
อืมค่ะ กระทรวงศึกษาธิการค่ะ อืม
นะครับเพื่อจัดทำข้อเสนอคำขอมา
ค่ะ
นะครับเมื่อได้รับข้อเสนอคำขอมาแล้ว นะครับเขาก็จะส่ง มาให้ TICA
อืม
TICA ก็จะพิจารณาในเบื้องต้นก่อนว่า ข้อเสนอคำขอของโรงเรียนเนี่ยสอดคล้องกับสาขาที่ทางฝ่ายญี่ปุ่น ระบุไว้หรือเปล่าซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมด
อืม
สิบ สาขานะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
สิบสาขา ค่ะ
นะครับเมื่อเราได้ กลั่นกรองข้อเสนอคำขอในเบื้องต้นแล้วนะครับก็จะส่งให้กับทางสำนักงาน TICA ประจำประเทศไทย
อืม
นะสำนักงาน TICA ประจำประเทศไทยเนี่ยก็จะพิจารณารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนส่งให้กับสำนักงาน TICA ที่ญี่ปุ่นสำนักงานใหญ่นะครับเพื่อดำเนินการ
ค่ะ
สรรหา คัดเลือกอาสาสมัครนะครับ
อืม
จากนั้นจึงจะแจ้งมาที่เราอีกทีหนึ่งว่าได้ตัวอาสาสมัครหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า
ค่ะ อืม
ไม่สามารถที่จะ recruit อาสาสมัครที่มีคุณคุณสมบัติตรงตามที่
ที่เราต้องการ
โรงเรียน ที่เราต้องการฮะหน่วยหน่วยงานของเราที่ต้องการ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วสิบสาขาที่ที่ทาง TICA เขาเสนอให้เราน่ะเนี่ยค่ะมีสาขาอะไรบ้างอะคะ
ครับอันนี้เป็นเป็นกรอบการดำเนินงานของเขาเลยนะครับก็ก็ยกตัวอย่างเช่นสาขา
ค่ะ เช่น
การ พัฒนา เอส เอ็ม อี
อืม
นะครับ การส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวชุมชน
อืม
นะครับ การเอ่อศาสตร์เกี่ยวกับ aging นะครับเรื่องเกี่ยวกับเอ่อผู้สูงวัย
ค่ะ ผู้ผู้สูงวัย
อย่างนั้นเถอะ
ค่ะนี่ก็เข้าสู่สังคมของเราได้เลยนะคะ
นะครับ ครับครับแล้วก็ทางด้านเอ่อการสอนภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ อืมอันนี้แน่นอนต้องมาจากญี่ปุ่นแน่ๆอืมค่ะ
นะครับครับ การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ครับเหล่านี้เป็นต้น
โอ้ก็เป็นสาขาที่จริงๆแล้วทางไทยเราก็มีความสนใจแล้วก็มีความต้องการด้วยเหมือนกันน่ะนะคะค่ะแล้วอายุของอาสาสมัครญี่ปุ่นเนี่ยค่ะที่ที่มาทำงานในประเทศไทยเรานี่ส่วนใหญ่อายุเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่อะคะ
ครับ ครับครับ ครับโอ้ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะอันนี้ก็เปิดกว้างครับเอ่ออายุของอาสาสมัครนะครับก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบ ถึงเอ่อ หกสิบเก้า ปีนะครับก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างกว้าง
โอ้โหกว้างมากเลยอะ
นะครับครับก็แบ่งออกเป็นสองสองกลุ่มแล้วกันนะครับเป็นเป็นเอ่อ
ค่ะ
Junior Volunteer กับ Senior Volunteer
ค่ะ อืม
นะครับสำหรับเอ่อ Junior Volunteer เนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติ แล้วก็ประสบการณ์การทำงานในสาขาที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
เอ่อมาระยะหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ระบุว่ากี่ปี
อืม
นะครับแต่สำหรับ Senior เนี่ยต้องมีประสบการณ์การทำงานแล้วก็เอ่อความรู้ในสาขาที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
สิบห้า ปีขึ้นไป
อืม
ครับ
ถ้าบ้านเราก็ถ้าประเทศไทยเราก็อาจจะเป็นแบบเทียบเท่าคือเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะ
ครับครับ
เพราะอาจแบบมีอายุการทำงานค่อนข้างเยอะทาง TICA เราก็เหมือนกับพยายามอยากจะส่งอาสาสมัครเขาเรียกว่าอาวุโสเนี่ยไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านด้วยเหมือนกันนะคะก็
อืม
อาจจะอยู่ในกระบวนการในการทำงานของทาง TICA อยู่นะคะค่ะแล้วนี้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วมาทำงานในประเทศไทยนี่คือระยะเวลาประมาณกี่ปีคะในแต่ละรุ่นนะคะ
ครับ เอ่ออันนี้ก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มเหมือนกันนะครับคือระยะสั้นกับระยะยาวระยะสั้นก็ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปจนถึงสิบเอ็ดเดือน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ระยะยาวตั้งแต่เอ่อสิบสองเดือนขึ้นไปจนถึงยี่สิบสี่เดือนหรือสองปี
ค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มเมื่อเช้านี้เนี่ยเอ่อมีระยะเวลาทำงานอยู่ที่ไทยเอ่อสองปีครับหรือยี่สิบสี่เดือน
เอ๊ะ สองปี อืมสมมติว่าเขาติดใจอยากจะให้อยู่ต่ออย่างนี้ได้ไหมคะสามารถขยายระยะเวลาได้ไหม
เอ่อต้อง ขยายได้อีกหนึ่งปีครับ
อ๋อตามตามระยะเวลานี้เลยนะ
ครับ ครับก็ต้อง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 เอ่อ
ก็มีการทำเรื่องขอ
แจ้งไทก้าฮะไทก้าพิจารณาด้วย
ค่ะ อืมสมมติว่าพอเขาอย่างสมมติว่าเขาไปตามจังหวัดต่างๆแล้วเงี้ยเคยจำได้ว่าเหมือนกับเราก็ต้องมีหนังสือไปแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้เพื่ออะไรอะคะ
เอ่อเพื่อที่เอ่อให้ให้ทางเอ่อทางจังหวัดเนี่ยรับทราบนะครับว่ามีเอ่ออาสาสมัคร
ค่ะ อืม
ต่างต่างต่างชาตินะครับเดินทางเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อที่ว่าจะ
ต่างประเทศ อืม
ทางทางหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยจะได้ให้ความดูแล นะครับช่วยให้ความดูแลแล้วก็
อืม ค่ะ
รักษาความปลอดภัยให้กับตัวอาสาสมัครด้วย
อืม
ครับ
ตอนแรกก็แบบเอ๊ะทำไมต้องแจ้งผู้ว่าเนาะอ๋อนี่เพิ่งเข้าใจเหตุผลนะคะว่าแบบก็เป็นในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้เขาด้วย
ครับ ก็ ครับแล้วก็ขยายดูแลเต็มที่นะครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ อืม
นะครับ
โห ฟังดูแล้วก็ถือได้ว่าการที่เรารับอาสาสมัครมาเนี่ยก็มาช่วยในการทำงานในประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วก็อยู่เป็นในสาขาที่ประเทศไทยเราก็มีความต้องการอย่างเช่น เอส เอ็ม อี อย่างเช่นในเรื่องของในเรื่องของการเอ่อการจัดการสิ่งแวดล้อมซึ่งก็ถือได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็มีแนวปฏิบัติที่ดีในเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับครับ
ค่ะทีนี้อยากจะถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะว่า ในการทำงานในเรื่องของอาสาสมัครญี่ปุ่นนะคะบทบาทของ TICA ค่ะนอกจากเราประกาศรับสมัครแล้วก็คัดเลือกอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยเรายังมีบทบาทอะไรในการทำงานกับอาสาสมัครญี่ปุ่นอีกอะคะ
ครับเอ่อเรา TICA เนี่ยเอ่อเป็นถือว่าเป็นเอ่อ focal point นะฮะหรือหน่วยงาน กลางของของรัฐบาลไทยนะครับในการดำเนินความร่วมมือกับต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับในในส่วนนี้เนี่ยเราก็ทำหน้าที่เป็นตัวกลางนะครับ
ค่ะ อืม
ระหว่าง หน่วยงานไทยที่เกี่ยวข้องกับ ไจก้า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่มีบทบาทในฐานะเป็นผู้ผู้ประสานงาน
อืม
นะครับ ในการ จัดส่งอาสาสมัครให้กับหน่วยงานไทยที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะคุณกระโชคคะเออทราบมาว่า ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเพิ่งส่งอาสาสมัครกลับออกมาปฏิบัติงานในต่างประเทศเนี่ยโดยเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของทางฝ่ายญี่ปุ่นนะฮะที่มีต่อการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดในบ้านเรา
โอ้โห อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาถึงตัดสินใจส่งอาสาสมัครกลับเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่อีกจริงๆอันนี้คือเป็นเป็นกลุ่มใหม่
อืม ค่ะ
นะครับส่วนส่วนกลุ่มเก่าที่ เคยเรียกตัวกลับไปนะครับตอนที่เกิดสถานการณ์โควิดใหม่ๆเมื่อต้นปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอันนั้นเนี่ยเขาก็ส่งกลับมาทำงานแล้ว
ค่ะ โอ้
เมื่อตอนช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
นะครับ
ค่ะโอ้นี้ก็สะท้อนได้ถึงความเขาเรียกความมั่นใจของประเทศไทยเราเนาะค่ะ
ความความเชื่อมั่น ครับครับ
ว่าเราสามารถบริหารจัดการเรื่องโควิดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะค่ะนอกจากอาสาสมัครญี่ปุ่นหรือว่า
ครับครับ
เจ โอ ซี วี แล้วเนี่ยคุณไกรโชครับผิดชอบอาสาสมัครประเทศอื่นอีกไหมคะ
ครับปัจจุบันนะฮะมีประเทศที่ส่งอาสาสมัครเข้ามาทำงานในไทยนะครับทั้งหมดสามประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากญี่ปุ่นแล้วก็ยังมีสหรัฐอเมริกาหรือที่เรารู้จักกันว่า Peace Corps
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีอาสาสมัครเกาหลีอีก
อ๋อเกาหลีด้วยนะคะ
นะครับจากคอยก้า
ค่ะ
ครับ
โอ้ถ้าแบบนี้เนี่ยเราเคยไปทำรายการของ Peace Corps ด้วยเหมือนกันนะคะตอนนั้นก็มีพิธีมอบรับอาสาสมัครนี่แหละที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ อืม ครับ
TICA พัฒนาทั่วโลกก็แอบเกาะติดไปด้วย
อืม
ครั้งต่อไปนี้ถ้ามีพิธีมอบรับเมื่อไหร่ก็ยังไงก็แจ้ง TICA พัฒนาทั่วโลกด้วยนะคะเราจะขออนุญาตติดตามไปแล้วก็
ครับยินดีครับ ครับครับ
จะได้เชิญคุณไกรโชคมานั่งพูดคุยกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ
ครับครับจะเล่าให้ฟังครับ
ค่ะแล้วในส่วนของคอยก้านี่ถ้าเกิดมีพัฒนาการอย่างไรนี่อาจจะต้องขอรบกวนมาคุยกับทาง TICA พัฒนาทั่วโลกด้วยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ถือได้ว่าครบเครื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาสาสมัครญี่ปุ่นที่มาปฏิบัติงานในประเทศไทยนะคะแล้วก็เราจะได้นำเอาบทเรียนหรือว่าเอาแนวปฏิบัติที่ดีของญี่ปุ่นที่เขาได้มีการเตรียมความพร้อมอาสาสมัครเนี่ยค่ะเอาไปปรับใช้กับการทำอาสาสมัครเพื่อนไทยของ TICA เราด้วยนะคะค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณไกรโชคมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสมาร่วมรายการกับเราในครั้งนี้นะคะ
ยินดีครับ
ค่ะไว้โอกาสต่อไปจะได้เรียนเชิญมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation ค่ะแล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ครับผมไกรโชคอรุณไพโรจน์กุลครับ
ค่ะเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ